อโอ้เราเรียนสวยอะสกิลมันทำอะไรได้บ้างนี่โอ้ใครนะฮะนะฮะชัดเดียวตึงตีตึงตีง ลลลและมาละหย่าเนี่ยอย่าเนีย่ยเอาเฮ้โยโดเรียนแบบตัวใหม่นี้คือแบบเกินปะ โอเคโอเคสวยสวยอาเฮโอเราเรียนสวยอ่ะสกิลทำอะไรได้บ้างนี่สวยทีมเรามเยี่ยกาด เกียวกาเกียวกาใครไม่มีเรื่องกับมาอิวกับเพสถอยหลังมาหลังป้อมจึมโอเคเฮ้ยโดเรียนแล้วจัง The skilled hand plucks stars! Oh oh, oh oh The dragon's tail lies with the stars! Stars stream like a tapestry Oh oh oh, yep, yep. Oh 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 Dwelling high with the north sky. Oh, and the man is คิอเราเลียกงจาดทั่วแมปอะ huh. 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 สวย <Huh. S 1> มานาไม่มีหมดเพราะว่าออกมานายเยอะ <Okay. S 1> อะอยู่ใ,ใกล้ฮิวให้โอเคแต่เพีกก็จะตีเบาหน่อยนะเพราะว่าไม่ได้ออกของอะไรเลยออกแต่มานาต้องรอตายก่อนรอบหนึ่ง The her, วัสดีค่ะคุณเดวลโอ้คนะฮะนะฮะ โอเคจัดไปสวัสดีทุกคนนะคะฝากกดไลค์กดไปยาเอ,อ,เอ,า,เอาบางตาเรา,าอันติเรา,าอันติถอยเอาอย่าไตาหมูอย่าตาหม,าามูสวยครับไอ้น,นี่สวยมากตัดส,สวยมาก

ได้ถืออันนี้ด้วยอันนี้ด้วยโอเคแล้วก็ขายอันนี้ทิ้งปุ๊บแล้วก็ตรง,งตีซือ ริชแมนช็อปโนหนึ่งเรื่องเติมเกมร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้ให้เงินคืนเติมได้24ชั่วโมงมาพร้อมกับเกมชั้นนำให้เลือกเติมมากมายทั้ง PUBG Mobile ROV Free Fire Valorant และเกมจาก HoYoverse เติมเกมบนเว็บรับ Richman Coin พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด10เดือนหรือเติมเกมในไลน์พร้อมตอบพร้อมเติม24ชั่วโมงเติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น ไปแล้วลุยอย่าตาย <Dragon> s <S พร้อมกันก็ังพอ <os> ถ้าเกิดจะตายไปซื้อของก็ผัดกันตา, <years. S 1> ตายนะคะอย่าตายหมูนะคะ the

The dragon's tail lies with the sky. He has been defeated. The universe brings Distant starlight twinkles. My heart is the hunting serious from afar. The enemy has been defeated. Yeah, am เลือดระวมงตตยหมู่นะทุกคนลองดูเขาเกิดพร้อมกันทั้งหมดนะคะเขาเกิด <Star stream S 1> พร้อมกันทั้งหมดเราก็ออล,ล่ลามแล้วลามแล้วแล้วถอยสุดท้งนี้ถอยเก็บเลือดเก็บเลือดไอ้ย่ะ อยยาเพี้ยไม่ไหวละเพี้ยขอกลับไปเก็บเล่ยก่อนเพี้ยไม่ไหวละโอเคแล้วเพี้ยกำลังมาแล้วเราต้องถอยครับโอ้ไปลาก้อยไล่หมูแพ้หรือยัง อันนี้ที่บอกแต่แรกว่าอย่าตายหมู่นะบอกแต่แรกว่าอย่าตายหมู่นะกกําลังถูจมตขอโอกาสได้ไหมแงจบแบบจะบอกว่าไงเดีย้ซวงครับดีฟีตจบแล้ครับดีฟีตละ <c oughs> โอ้ยแล้วโดเรียยแบบเฮ้ย <c oughs> แล้วเราทำดาเมจไปยี่สิบแปดเสน แต่โดเลียเขาทีมฝ่าย95เพราะสกิลเขาไกลมากชนะอ่ะออจบแบบงงๆทรงดีนะแต่แพ้พี่โหด,ด,ด,ดเกินโหดหรออะมันบังเอิญเกิดมั้งคะบังเอิญเกิดมัง้งอีกก็ว่าไป